อสังหาริมทรัพย์แตกต่างจากสังหาริมทรัพย์อย่างไร จากสังหาริมทรัพย์นะครับก็คือทรัพย์สินที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ ไม่ติดกับพื้นดิน สามารถนำติดตัวไปไหนมาไหนได้ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ เครื่องใช้ในครัวเรือน เสื้อผ้า เครื่องประดับ คอมพิวเตอร์ มือถือ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ เรียกได้ว่าทรัพย์สินใดที่ไม่ใช่อสังหาริมทรัพย์นะครับ ถือว่าเป็นสังหาริมทรัพย์ทั้งสิ้น นอกจากนี้สิทธิ์ในสังหาริมทรัพย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิบัตร ลิขสิทธิ์ ก็จัดเป็นสังหาริมทรัพย์เช่นกันครับ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดระหว่างอสังหาริมทรัพย์และสังหาริมทรัพย์นะครับ คือมูลค่าของรถยนต์ซึ่งเป็นสังหาริมทรัพย์นั้น จะลดลงด้วยเนื่องจากมีค่าเสื่อมเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ และยังมีอายุขัยลดลงอีกด้วย ในขณะที่มูลค่าของบ้านซึ่งเป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับ มีแต่จะเพิ่มขึ้น ค่าเสื่อมแทบจะไม่มีความหมายใดๆ จากจำนวนที่เพิ่มขึ้นนะครับของมูลค่าเนี่ยมากกว่าค่าเสื่อมที่เพิ่มขึ้นเช่นกันในแต่ละปี ลองมาดูภาพรวมกันอีกรอบนะครับ อสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็คือทรัพย์สินที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ อยู่ในพื้นดินหรืออยู่ในอาณาบริเวณที่ดิน ตัวอย่างเช่น ที่ดินสิ่งปลูกสร้างอาคารบ้านเรือนสำนักงานโรงงานอุตสาหกรรม ไม้ยืนต้นรวมถึงกรรมสิทธิ์ในที่ดิน และสังหาริมทรัพย์นะครับก็คือทรัพย์สินที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ ไม่ติดกับพื้นดินสามารถนำติดตัวไปไหนมาไหนได้ อย่างเช่น รถยนต์ เครื่องใช้ในครัวเรือน เสื้อผ้าเครื่องประดับคอมพิวเตอร์มือถือ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับรวมถึงสิทธิบัตรและลิขสิทธิ์อื่นๆ อีกด้วย